เงินล้านครับ เงินล้าน สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีครับ หนุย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 อ่ะหนุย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 อ่ะหนูขึ้นมามาอ่ะหนูขึ้นมาอ่ะหนูขึ้นมาอึ๊บอึ๊บนี่ไงเงินล้านอยู่ตรงนี้ไงครับ <laughs> เงินล้านอยู่ตรงนี้ไงครับเงินล้านอยู่ตรงนี้ไงครับ อือหือ อื้อหือเงินล้านนั่งลงที่ดีเงินล้านรอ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 ไม่เอาครับ <laughs> วันนี้อากาศหนาวแล้วนะครับ จังหวัดยโสธรน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 องศานะคะ เงินล้านหนาวแล้วครับ เงินล้านไม่ได้อาบน้ำมา1อาทิตย์แล้วครับ <laughs> แม่นอยู่บ่ฮะแม่นอยู่บ่ครับแม่นอยู่บ่ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อุ๊ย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 เงินล้านครับอุ๊ยจุ๊บหน่อยครับ จุ๊บหน่อยครับเร็วจุ๊บหน่อยครับ ไปไหนอะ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 หนูทำอะไรอะทำอะไรหือทำอะไรทำอะไรอะครับ เอาเงินล้านก็บ่มีคนเบิ่งเฮามื้อเนี่ยหือเงินล้านเรียกเงินล้านเรียกบรรดาแม่ๆพ่อๆมาดูหน่อยครับเงินล้านบ่หล่อซั้นบ่มื้อเนี่ยเงินล้านไม่หล่อเหรอครับเงินล้านว่าเงินล้านแต่งตัวหล่ออยู่นะทำไมไม่มีใครดูหนูอะหือทำไมไม่มีใครดูหนูเลยอะไม่เอานั่งลงเงินล้านนั่งลงดีๆเงินล้านนั่งลงดีๆครับ <laughs> เต็มจอเลยอะเต็มจอเลยอะเต็มจอเลยแล้วไม่มีใครดูจริงๆเลย
โบสีชมพูขนาดใหญ่พ่นละอองสีชมพูออกมาเดินเซไปเซมาบนเปลือกไข่ดูเหมือนจะมีรอยร้าวเล็กๆ เผยให้เห็นปลายเล็บสีชมพูเล็กน้อย เธอ ทำไมเธอถึงไม่รักษาสัญญา
สวัสดีนะคะ
เสียงเล็กแหลมดังขึ้นข้างหูของเจินเจินอีกครั้ง
เงินล้านสวัสดีครับก่อน
เจินเจิน
เงินล้านสวัสดีครับก่อนเร็ว
ฉันไม่รักษาสัญญาตรงไหน
สวัสดีครับ
เจินเจินรู้สึกว่าตัวเองถูกใส่ร้ายก็ตามตรงถ้าไม่ใช่เพราะเซ็นสัญญา
ในที่สุดก็มีคนมาดูเราแล้ว อากาศหนาวไหมคะ ตอนนี้คือยะจังหวัดยโสธรน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15-16 องศานะคะ หนาวมาก ใส่ ได้ใส่เสื้อกันหนาว ได้ใส่ชุดกันหนาวมาจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เกมไมค์ครับ สวัสดีนะคะ เงินล้านสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว เงินล้านก็บ่ได้อาบน้ำมาโดนแล้ว <laughs> เงินล้านก็บ่ได้อาบน้ำมาโดนเช่นกัน เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ น้องตัวสั่น น้องจะตัวสั่น ตัวสั่นงัดๆอยู่บ่หือเพราะว่าอากาศเย็นนะคะ อากาศหนาว เงินล้านก็เลยบ่ได้อาบน้ำ ตัวเน่าแล้ว เงินล้านตัวเน่าแล้ว กะว่าอีกสัก 2-3 วันจะอาบน้ำให้น้องนะคะ หนาวอยู่บ่เงินล้านย้านน้ำอยู่บ่เงินล้านย้านน้ำอยู่บ่ครับคนอีสานค่ะ จังหวัดยโสธรค่ะ อยู่จังหวัดไหนคะ คุณเกมไมส์อยู่จังหวัดไหนคะ อากาศหนาวไหมเอ่ย หนาวเหมือนยโสธรไหม ขอบคุณค่ะ เงินล้านขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับก่อน สวัสดีค่ะ คุณรณฉัตรทองเกษม สวัสดีนะคะ ทีแรกนึกว่าจะไม่มีคนมาดู <laughs> กำลังว่าจะโตนห่านแล้วเด้เมื่อกี้นี้เนาะเงินล้านเนาะ เพราะว่านานๆจะไลฟ์ทีนะคะ นานๆจะไลฟ์ทีเนาะเงินล้านเนาะเงินล้านก็บ่เว้านำแหน่หนาวอยู่ใช่ไหมคะ น้องชื่อเงินล้านค่ะ น้องชื่อเงินล้าน ชื่อเงินล้านครับผม ตอนไปรับน้องมา ตอนไปรับน้องมา เจ้าของฟาร์มบอกว่า น้องเป็นชิวาว่าขนยาวขนฟูว่าซั่นทุกคน ขนยาวจริง ขนยาวจริงนะคะ แต่ว่าขนน้องเรียบติดไปกับตัวเลย นี่ๆๆทุกคนนี่ๆขนยาวอยู่แต่ว่าบ่ฟู ขนยาวอยู่แต่ขนไม่ฟู 6 เดือนจะเข้า 7 เดือนแล้วนะคะ น้องอายุ 6 เดือนกว่าแล้ว หมาชื่อแปลก ใช่ไหม <chuckles> ตั้งชื่อเพื่อที่จะเรียกเงินเรียกทองนะคะ <giggles> แม่นอยู่บ่เงินล้าน แต่ลูกสาวบอกว่าชื่อเงินล้านนี่คือเงินที่เราจ่ายใช่ไหมแม่ ลูกสาวถามที่เราเสียให้น้องใช่ไหมว่าซั่นเพิ่นว่าที่เราจ่ายให้น้องใช่ไหมไม่ใช่ที่เราได้มาที่ไม่ใช่ที่เราจะได้มาใช่ไหม <chuckles> เสียเงินเป็นล้านบ่แม่นอยู่บ่เงินล้านไม่เงินล้านเป็นไอ้นี่ตัวเรียกทรัพย์แม่นอยู่บ่หือแม่นอยู่บ่ครับ อ้าวคนดูมาจากไหนกันมาจากไหนกันบ้างคะคือมีคนมาเข้ามาเบิ่งเงินล้านมื้อเนี่ยผมก็เลี้ยงหมาเหมือนกันเป็นหมาพันธุ์เล็กหรือว่าเป็นพันธุ์ใหญ่คะเป็นน้องพันธุ์เล็กหรือว่าพันธุ์ใหญ่คะที่นี่มีน้องอีกตัวหนึ่งที่ตัวโตหน่อยเป็นหมาบ้านหมาบ้านๆนี่แหละนะคะหมาพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเลี้ยงอยู่2ตัวมีอยู่2ตัวนะคะแต่น้องเข้ากันดี <chuckles> น้องเข้ากันได้ดีเงินล้านไปไหนลูกเงินล้านบ่อยากไลฟ์แล้วอะ <chuckles> เงินล้านเขินกล้องซั่นบ่โอ้ยโอ้ยจุ๊บหน่อยครับอื้อฮือจุ๊บหน่อยครับโอ้โฮ <chuckles> อ๋อเป็นหมาพันธุ์ใหญ่หมาพันธุ์ใหญ่เลี้ยงง่ายจะว่าง่ายก็ง่ายเนาะมันก็จะมีลักษณะต่างกันพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็กก็จะเลี้ยงง่ายแบบหนึ่งเลี้ยงยากอีกแบบหนึ่งแบบนี้มันจะมีข้อด้อยข้อเสียต่างกันเนาะพันธุ์เล็กก็คือพกพาง่ายหน่อยพกพาง่ายหน่อยไปนั่นมานี่ได้ง่ายหน่อยส่วนตัวโตก็จะลำบากหน่อยประมาณนี้แต่ตัวโตก็จะแข็งแรงแข็งแรงตัวเล็กก็จะอ่อนแอนิดหนึ่งนะคะแม่นอยู่บ่เลี้ยงต้องประคบประหงมนิดหนึ่งแต่เงินล้านน่ะเลี้ยงง่ายน้องแข็งแรงมากน้องดีดมากนะคะแบตไม่หมดดีดตั้งแต่เช้านู่นหยอกหยอกกันกับพี่ชายเต้นสับหัวอ้ายบ่หรือจั่งใดฟังภาษาอีสานรู้เรื่องไหมคะ <chuckles> แม่นางเป็นคนเว้าไอ้เนี่ยบ่ภาษากลางไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไรไม่ค่อยคล่องเท่าไรนะคะมันก็สิมีแบบภาษาอีสงอีสานปนเข้ามา <chuckles> ไม่ค่อยได้ไปไหนใช่ไหมคะเลี้ยงอยู่บ้านแล้วก็เดินเล่นพาน้องเดินเล่นแค่นั้นใช่ไหมคะอันนี้ก็ประมาณนี้เหมือนกันค่ะแต่เวลาไปซื้อของนู่นนี่นั่นชอบพาน้องไปด้วยชอบพาตัวเล็กไปด้วยแต่น้องคุยรู้เรื่องน้องไม่ดื้อเลยค่ะเวลาออกไปข้างนอกอ๋อเป็นคนอีสานเหมือนกันจังหวัดไหนคะอยู่จังหวัดไหนเอ่ย วันนี้เอาสัก 10 นาทีบ่เงินล้าน <chuckles> ของเราได้ 9 นาที มีผู้ใดไลฟ์เทื่อละ 5 นาที 10 นาทีคือเราแหน่ เราไลฟ์แบบเรามาแบบแวบๆแวบๆเดือนละ 1 ครั้ง อ๋อ อยู่ใกล้กัน เนี่ยตอนไปรับเงินล้านน่ะ เงินล้านฟาร์มที่เขาเอามาส่งน่ะอยู่จังหวัดเชียงรายนะคะ เชียงราย เงินล้านมาจากเชียงรายนะคะ เป็นหนุ่ม <chuckles> เป็นหนุ่มเชียงราย แล้วทีนี้เขาเจ้าของเขาน่ะ เจ้าของฟาร์มเขาน่ะ นั่งรถไฟมาส่งน้องนะคะที่อุบล เนี่ยแม่นางกับคุณสาต้องไปรับอยู่ที่รถไฟที่อุบลนะคะ นี่ไปรับที่รถไฟ เงินล้านนั่งรถไฟมาเหรอแม่นอยู่บ่ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ตัวเท่ากำปั้นตอนไปเอามาน่ะทุกคน ตอนไปเอามาน้องตัวเท่ากำปั้นเองนะคะ ตอนนี้ตัวโตแล้ว ผมเป็นบ่าวแล้วครับ ผมเป็นบ่าวแล้วครับ 6 เดือนถือว่าเป็นบ่าวไหมฮะเงินล้าน เงินล้านว่าเงินล้านเป็นบ่าวบ่เป็นบ่าวแล้วนี่ เป็นบ่าวแล้ว ทุกคนครบ 10 นาทีแล้วนะคะขอบคุณคุณเกมไมล์นะคะ ขอบคุณคุณเกมไมล์นะคะ ที่เข้ามาแวะเข้ามาพูดคุยกับเงินล้านนะคะ ผมก็ไปนั่งรถไฟเล่นใช่ไหม คนเยอะเยอะเนาะเดี๋ยวคุยเรื่องรถไฟก่อน ตอนไปรับเงินล้านน่ะ เอาจริง ๆ แม่นางน่ะไม่ค่อยได้ไปไอเนี่ยรถไฟเท่าไหร่นะคะ อันนั้นคือน่าจะครั้งแรก ครั้งแรกเลยแหละที่ไปรับเงินล้านแล้วเห็นคนเยอะเยอะที่แรกนึกว่าจะไม่มีคนโดยสารผ่านรถไฟเท่าไหร่ แต่คนเยอะมากเหมือนเรานั่งรถบขสเลยคนเยอะเยอะ คนเยอะมากสำหรับรถไฟ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะเงินล้านบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนะคะ ไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ปิดหม้องใดละบาดน่ะเราตัดไลฟ์หม้องใดอะเงินล้านอึ๊บ